สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน การขุดขุดถมถมของบ้านสวนพิมพลอยของเราก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ จุดตรงที่เห็นเป็นเนินตรงนี้ก็คือ เป็นที่ต่ำนะครับ ระดับหัวเข่าตอนนี้ก็ใช้ดินบริเวณนี้ขุดจนเป็นแอ่งแล้วครับเนี่ย จนเพื่อนๆบางคนเห็นบอกว่าตรงนี้จะกลายเป็นบ่อปลาคราฟไปแล้วครับเนี่ย นะครับ หนึ่งบ่อ แล้วก็เอามาถม แล้วก็พยายามหาหญ้ามาใส่ขอบเห็นไหมครับ นี่ฮะ เพื่อ ไม่ให้ดินพังนะครับ อันนี้เป็นส้มจีนนะครับนี่อายุเป็นปีละ ต้นโตแค่นี้แหละครับ แล้วก็เลยไปนะครับ ก็จะมีอีกบ่อหนึ่งตอนนี้ก็ยังขุด ถมไม่เสร็จช่วงช่วงนี้ ตรงนี้ก็ ยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย ก็จะถมไปเรื่อยๆครับ อีกประมาณ สิบห้า เมตรนู่นแหละครับ กว่าจะเสร็จภารกิจ ก็จะอาศัยขุดดินแอ่งที่สอง นี่ครับ อันนี้แอ่งแรกอยู่ด้านนี้ ก็ลึกพอสมควรครับ ถ้าดินไม่พอก็เดี๋ยวมาขุดในแอ่งนี้ใหม่ ตรงนี้ก็ทำเนินทางเดินนิดนึงครับ เพื่อที่จะก้าวลงไปง่ายๆ ไม่งั้นมันสูง จะก้าวไปด้านนู้นไม่ได้นะครับ ต้นกล้วยของเราก็อยู่เป็นเกาะกลางน้ำไปเลยครับ เวลาช่วงฝนตก มะม่วงต้นน้อยๆของเราน่าจะถูกถมไปครึ่งต้นนะครับเนี่ย มีต้นนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็เลยไปตรงนู้นก็จะมีอีกต้นหนึ่งที่จะถูกถมประมาณครึ่งต้นได้ครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตนะครับ มะม่วงที่ถูกถมสูงๆ เขาจะโตเร็วนะครับ ที่นี่แปลกมากเลย ด้านนี้ก็กำลังจะปรับอยู่ครับ ปรับให้เท่ากัน ตอนนี้ก็ยังชันอยู่ เดี๋ยวเช้านี้แหละครับ ก็จะได้ขุดต่อ ขุดดินบริเวณนี้นะครับมาใส่ ดูคร่าวๆตอนนี้ก็เพิ่งจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนที่เหลือนี่แหละครับ สับปะรดบางกอก็อาจจะถูกฝังไปเลย แล้วก็รอแตกใหม่อีกทีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ